และนี่ก็เป็นสาเหตุของที่สื่อสำนักข่าว บี บี ซี ได้วิเคราะห์ว่าเหตุผลทำไมโจไบเดนของสหรัฐไม่ส่งทหารสหรัฐเข้าไปช่วยยูเครนในการที่จะสู้กับรัสเซีย ในเนื้อหาข่าวบอกว่ารัฐบาลสหรัฐของประธานาธิบดีโจไบเดนได้ส่งเสียงเตือนมาตลอดเกี่ยวกับการลุกรานยูเครนของรัสเซียว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ซึ่งมันก็พิสูจน์แล้วว่าถูกต้องพร้อมกับประกาศว่ากฎระเบียบของโลกกำลังตกอยู่ในความเสี่ยง โดยโจไบเดนได้ใช้มาตรการในการลงโทษต่างๆในการตอบโต้การลุกรานของรัสเซีย แต่เขาก็ยังแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันว่าทางสหรัฐไม่มีความตั้งใจจะสู้รบกับมอสโก และนอกจากนี้เขาก็ยังได้ปฏิเสธที่จะส่งกองกำลังทหารเข้าไปในยูเครนเพื่อเป็นการช่วยเหลือพลเมืองของอเมริกาทั้งที่ควรจะทำ และก็ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ยังถอนกำลังพล ซึ่งทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่สังเกตการในยูเครนออกมาด้วย มันเลยก่อให้เกิดความมึนงงสงสัยเป็นอย่างมาก และก็ด้วยเหตุผลต่อไปนี้คือบทความสำคัญของสำนักข่าว บี บี ซี ของอังกฤษที่ได้วิเคราะห์ออกมาว่าทำไมโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาจึงตัดสินใจไม่ส่งกำลังทหารไปยังยูเครน และก็ไม่ได้ใช้ความพยายามวิถีทางการทูตเพื่อที่จะต่อต้านการลุกรานของยูเครนของรัสเซียมาโดยตลอดด้วย โดยเหตุผลประการแรกก็คือว่าไม่มีผลประโยชน์ต่อความมั่นคงของสหรัฐนั่นเอง อย่างแรกที่สุดนั้นยูเครนไม่ใช่เพื่อนบ้านของอเมริกา แล้วก็ไม่ได้ตั้งอยู่ตามแนวชายแดนของสหรัฐแล้วก็ไม่ใช่ที่ตั้งฐานทัพของสหรัฐ นอกจากนี้ทางยูเครนก็ยังไม่มีคลังน้ำมันสำรองทางยุทธศาสตร์ และก็ไม่ได้เป็นพันธมิตรทางการค้ารายสำคัญของสหรัฐเลย แม้จะไม่ค่อยมีผลประโยชน์ในระดับชาตินั้น แต่ในอดีตที่ผ่านมามันก็ไม่ได้หยุดเหล่าบรรดาอดีตของประธานาธิบดีสหรัฐจากการปฏิบัติในนามของประเทศอื่นๆด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อดีตประธานาธิบดีบิล คลินตันได้สั่งแทรกแซงทางการทหารในสงครามที่ตามมาด้วยการล่มสลายของยูโกสลาเวีย และก็ในปี สองพันสิบเอ็ด บารักโอบามาก็เคยทำแบบเดียวกันในสงครามกลางเมือง ซึ่งทั้งสองสงครามได้อ้างอิงเหตุผลบนพื้นฐานของมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชน แล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จอร์จ ฮาวเวิร์ด บุช ก็ได้อ้างความชอบธรรมที่พันธมิตรนานาชาติต้องเข้าไปขับไล่อิรักออกจากคูเวต เพื่อว่าเป็นการปกป้องหลักนิติรัฐจากกฎแห่งป่า ซึ่งหมายถึงผู้ที่แข็งแรงที่สุดเท่านั้นที่จะชนะ และก็บรรดาเจ้าหน้าที่ในด้านความมั่นคงระดับสูงของโจไบเดนก็ได้ใช้ภาษาแบบเดียวกันเมื่อครั้งให้คำจำกัดความว่าภัยคุกคามของรัสเซียต่อหลักการความมั่นคงและสันติภาพระหว่างประเทศ ซึ่งอย่างไรก็ตามพวกเขาก็เลือกที่จะใช้สงครามเศรษฐกิจในการตอบโต้ ซึ่งไม่ใช่ ในการปฏิบัติการทางทหารเลย ประการที่สอง ประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ต้องการแทรกแซงทางทหารใดๆ โดยทาง บี บี ซี ได้มองว่าประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ต้องการใช้อำนาจแทรกแซงทางการทหาร และก็หลีกเลี่ยงการแทรกแซงกิจการภายในซึ่งเป็นหลักการที่เขาได้ยึดมั่นมาโดยตลอดในเส้นทางนักการเมือง ซึ่งเขาได้เคยสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อจัดการกับความขัดแย้งทางเชื้อชาติในแถบบอลข่าน แล้วก็ได้โหวตรับรองให้สหรัฐลุกรานอิรักในปี สองพันสาม อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่นั้นเขาก็เริ่มระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้อำนาจทางทหารของสหรัฐมากขึ้น โดยโจไบเดนได้ต่อต้านการแทรกแซงทางทหารในลิเบียของโอบามา เช่นเดียวกับการเพิ่มกำลังทหารในอัฟกานิสถาน ในขณะเดียวกันเขาก็ยังปกป้องอย่างเหนียวแน่นต่อการตัดสินใจของเขาในการถอนทหารสหรัฐออกจากอัฟกานิสถานเมื่อปีที่แล้วแม้มันมาพร้อมกับความยุ่งเหยิงแล้วก็ทิ้งไว้ซึ่งหายนะในด้านมนุษยธรรม ข้อที่สามได้กล่าวว่าประชาชนชาวอเมริกาไม่ต้องการสงครามเช่นกัน และมันก็มีผลสำรวจความคิดเห็นของสำนักโพล เอ พี Knox เมื่อเร็วๆนี้พบว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ได้ตอบแบบสอบถามบอกว่าสหรัฐควรมีบทบาทเพียงเล็กน้อยในความขัดแย้งของรัสเซียยูเครน หรือไม่ควรไปมีบทบาทอะไรเลย ซึ่งชาวอเมริกันส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับปัญหาเงินในกระเป๋าของตนเองมากกว่าโดยเฉพาะภาวะเงินเฟ้อที่ได้ถีบตัวสูงขึ้น บางอย่างที่โจไบเดนจำเป็นต้องใส่ใจเนื่องจากศึกเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐนั้นก็ใกล้เข้ามาแล้ว ข้อที่สี่ อันตรายจากการเผชิญหน้าของชาติมหาอำนาจก็ต้องขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าปูตินได้สะสมหัวรบนิวเคลียร์ไว้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ไบเดนไม่ต้องการจุดชนวนสงครามโลกจากความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะโดยตรงระหว่างทหารอเมริกากับรัสเซียในยูเครน โดยโจไบเดนเคยพูดถึงเรื่องนี้อย่างเปิดเผยว่ามันไม่เหมือนกับเรากำลังจัดการกับองค์กรก่อการร้าย ซึ่งเรากำลังจัดการกับหนึ่งในศัตรูรายใหญ่ที่สุดในโลก มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเป็นอย่างมาก และสิ่งต่างๆอาจจะบ้าคลั่งอย่างรวดเร็วด้วย ประการที่ห้า มันยังไม่มีความรับผิดชอบในทางสนธิสัญญาใดๆ ก็ได้บอกว่าไม่มีพันธสัญญาตามสนธิสัญญาใดๆที่สหรัฐจะต้องแบกรับความเสี่ยงนี้ในการที่จะไปโจมตีต่อประเทศนาโต้ใดๆ ก็เหมือนกับการโจมตีนาโต้ทั้งมวล นั่นก็คือคำสัญญาในมาตราห้า ซึ่งมันก็ได้ผูกมัดให้ทุกชาติสมาชิกต้องปกป้องกันและกัน อย่างไรก็ตามยูเครนก็ไม่ใช่สมาชิกนาโต้ปัจจัยที่อ้างโดยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐว่าทำไมอเมริกาถึงจะไม่สู้รบเพื่อ ค่านิยมที่พวกเขาเชิดชูอย่างจริงจัง ทั้งที่ความขัดแย้งนี้มีต้นตอมาจากข้อเรียกร้องของปูตินที่ขอคำรับประกันว่านาโต้จะไม่อ้าแขนรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกไปตลอดกาล แต่นาโต้ก็ได้ปฏิเสธที่จะยอมทำตาม โดยทางสเตฟานวอลศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และก็ผู้เชี่ยวชาญในด้านนโยบายการต่างประเทศได้ชี้ว่าในการปฏิเสธประนีประนอมของสหรัฐและบรรดาประเทศกลุ่มนาโต้ดูไม่สมเหตุผลเลยในทางปฏิบัติ ทั้งที่พวกเขาเองก็ไม่มีความตั้งใจที่จะให้การคุ้มกันทางทหารแก่ยูเครนแต่อย่างใด